สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอสเอสปูเกมนะครับ ก็หลายคลิปที่ผ่านมาผม cast แต่ pokemon ใช่ไหมนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ สงสัยว่าโหลดยังไงใช่ไหมก็จะมาสอนวิธีการโหลดนะครับ อย่างแรกครับ ให้คุณคลิกไปที่ Play Store นะ ไม่ต้องไปใส่ใจหน้าจอโทรศัพท์นะครับ น้องผมมาเล่นหามันเองนะโอเคครับไปที่ Game Boy ครับเนี่ยครับ Game Boy พิมพ์ตามนะ G A M E M O D E นะครับเอ้ย M O G M E B O Y นะครับ จากนั้นนะคุณเลือกเนี่ยครับจอ จี บี เอ หรือ Light จี บี เอ Emerald นะครับ แล้วก็กดติดตั้งเลยครับ พอติดตั้งเสร็จใช่ไหม ให้ออกหน้าต่างนี้ครับ แล้วไปที่ Google ครับไปที่ Chrome นะ แล้ว ให้คุณเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่นี่ผิดอันผิดอัน ไปที่ Chrome ครับ แล้วก็เขียนว่า pokemoner dot com ที่ผมกดค้างไว้นี่นะ เข้าไปเลยครับ นี่ครับดูดูดูชื่อนะ แล้วคุณพิมพ์ตามครับ P O K E M O N E R จุด com นะครับนี่คลิกเข้าไปอันแรกครับ หลังจากที่คุณคลิกเข้าไปอันแรกเนี่ย มันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ใช่ไหม นี่ครับ แล้วก็จะมีหลายอันให้คุณเลือกโหลดนะ ให้คุณนะไปที่เนี่ย view all ROM นะผมกดค้างไว้ในตอนนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปเลยครับ view all ROM ครับ หลังจากที่คุณเข้าไปที่ view all ROM เนี่ย นี่ครับ มันจะขึ้นว่าหลายหลายภาคนะ แต่ที่ผมจะสอนว่าภาคที่มันดีที่สุดนะครับ เป็นภาคของ The Trimaral เองครับ มันอยู่ตรงนี้นะ ตรงไหนครับนี่ครับนี่ครับคลิกเข้าไปเลยครับ อยู่ข้างนี่ครับ พอคุณเข้ามาเนี่ย จากนั้นนะครับให้คุณกดไปที่อันสุดท้ายนะครับ ที่มันบอกว่า ดาวน์โหลดนะที่เป็นสีแดงครับ มันเป็นอันใหม่ล่าสุดครับ กดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นหน้าต่างไม่ใช่ไหม ให้กดดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดที่สองเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอดาวน์โหลดที่สองเนี่ย มันก็จะโหลดเสร็จใช่ไหม พอไอเกมบอยคุณโหลดเสร็จแล้วไปคุณคลิกเข้าไปแล้วครับ แล้วมันก็จะเขียนว่า search เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ มันขึ้นมาแบบนี้ครับ ก็ จะมีมันเขียนว่า Phone Games หนึ่งนะครับ แล้วคุณก็รอครับ รอจนกว่ามันโหลดเสร็จมันก็จะขึ้นมานะครับ โอเค <coughs> นี่ละเอียดร้อยเปอร์เซ็นต์เล่นได้แน่นอนครับ ถ้าเล่นไม่ได้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ part นี้นะขอจบไปก่อนแค่นี้ครับ สวัสดี